ส่องบ้านน้ำ รพีภัทร คฤหาสน์กลางทุ่ง ภายในตกแต่งสุดหรู ผันตัวเองมาเป็นชาวไร่ชาวนาเรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มน้ำ รพีภัทร โดยหลังจากที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ก็มักจะสร้างรอยยิ้มให้กับหลายๆคนอย่างมาก และแน่นอนว่าตอนนี้หนุ่มน้ำและครอบครัวได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด จังหวัดนครนายก เพื่อใช้ชีวิตความเป็นอยู่แบบบ้านๆใกล้ชิดธรรมชาติ ซึ่งได้ผันตัวไปทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตร โดยเขาทำฟาร์มไก่ชนที่จังหวัดนครนายก ซึ่งที่ฟาร์มไก่ชนรพีภัทรฟาร์มไก่ชนของเขานั้น ยังสร้างเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นสุดหรู อลังการมาก บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น ภายนอกจะดูเรียบๆ แต่ภายในตกแต่งอย่างอลังการเลยล่ะค่ะ แถมบริเวณข้างๆบ้านยังทำฟาร์มไก่ มีทุ่งนาล้อมรอบ แถมยังมีบ่อปลาอีกด้วยล่ะค่ะถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ